ดูอะไรลูกดูอะไรดูน้ำไหลเหรอฮะหืม ไม่เคยเห็นน้ำไหลเหรอลูก น้ำซักผ้าซักผ้าพวกหนูนั่นแหละน้ำไหลนะคะซักผ้า เนี่ยน้ำจะไหลไหลมาตามคลองแบบนี้เนี่ย ซักผ้าซักผ้าเขานะคะจะซักผ้าแมวผ้าแมวซักข้างนอกนี้นะคะ ซักผ้าแมว ซักบ่อยๆนะคะ ว่าไงลูกข้าวสุกว่าไงโอ้โหพี่ต้มพี่ต้มนอนสบายเลย ใบบุญ มานะ ดวงเด่น สตาร์หาวเหรอคะ มยม นี่ใคร กล้วยไข่สแตม ลุงปุ้น ข้าวเจ้า ใบเงิน น้องเพชร สาวตอดอกน้องพลอยดอกแก้วโอ้เต็มเลยนะคะ มานั่งรับลมชมวิวกัน ด้านนอกยามบ่ายๆบ่ายๆเย็นๆนี่แหละนั่งกันเต็มเลยนะคะ แม่ออกมาตอนนี้ก็มาด้วยมาพามากันด้วยเลย นี่ ช่วงบ่ายๆเย็นๆตอนนี้เริ่มมีร่มแล้วนะคะเพราะว่า ตอนนี้ต้นไม้บังแดดได้แล้วนะคะนี่ ต้นไม้บังแดดได้แล้วนะอุ้ยต้นดอกคูณของบ้านฝั่งโน้นนะคะเนี่ยต้นดอกคูณนี้หน่อยก็สวยงามนะคะดอกคูณเห็นไหม เห็นไหมคะดอกคูณได้อีกหน่อยก็มีดอกนะคะช่วงช่วงเมษานี่แหละดอกคูณจะออกดอกนะคะโอ้ยเห็นแล้วดีจังเลยต้นดอกคูณต้นใหญ่มากอยากได้พอดีเลยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในที่เราแต่ก็ยังดีนะคะมันก็อยู่ติดรั้วเราเลยนะคะติดรั้วเราเลยเพราะว่า เวลาเขาปลูกต้นไม้กันนะเขาจะไม่ห่างเหมือนเราปลูกเราจะปลูกห่างจากรั้วแต่เขาจะปลูกติดรั้วกันเลยนะคะถ้าก็ว่าอยู่ในที่ของเรา <laughs> นะคะเอ้ยดีมากๆเลย เนี่ย แดดก็จะอย่างนี้นะคะเนี่ยน้องๆก็จะนั่งกันริมตรงนี้เต็มเลยนะคะเนี่ยนั่งริมตรงนี้เพราะว่า ตรงนี้จะเย็นนะคะตอนนี้ตอนนี้ตรงนี้เริ่มเริ่มร่มรื่นแล้วก็เย็นดีแล้วนะคะเพราะว่ามันมีต้นไม้ไงมีต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงขึ้นเต็มเลยพอแดดมามันก็จะบังบังแดดให้ไงก็จะเป็นร่มเงามาทางนี้นะคะเนี่ยเนี่ยร่มเงามาถึงครึ่งหนึ่งแล้วแล้วก็จะไปทางโน้นแล้วแดดไปทางโน้นแล้วนะคะนี่ร่มเงาถึงตรงนี้นะคะ นี่ เอาเก้าอี้ออกมาให้น้องๆนั่งกันนะคะ ออกมาให้นั่งกัน เพราะว่าแดดก็จะร่มแล้วจะร่มแล้วนะคะเลยเอาออกมาให้นั่งกันนะคะ โอ้นั่งกันเต็มเลยนั่งกันเรียงรายเลยนะคะดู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 ข้าวต้มใบบุญ มานะ ดูนี่ดูนี่เต็มเลยนะคะนี่นี่นี่ นี่ โอ้โหเด็กน้อยใบเงิน นั่งกันเรียงรายเต็มเลย อยู่กันเต็มเลยลูก แม่แก้วตา อยู่กันเต็มเลย ทำอะไรกันลูกสามใบเถาทำอะไรกัน ข้างนอกก็จะเป็นหมา ข้างนอกก็จะเป็นน้องหมา ต้นมะยมเริ่มโตแล้วนะคะใต้ต้นมะยมเนี่ยก็จะไม่มี หญ้าเลยนะคะ ก็ มีต้นต้นไม้มันโตแล้วไงแต่ไม่มีหญ้าใต้ล่างนะคะโอ้ยดีมากๆเลยดูน้องๆนั่งเรียงกัน เรียงรายกัน เต็มเลย เอาออกมาเพื่อเอาออกมาตั้งให้น้องๆได้นั่งกันเพราะว่ามันจะเย็นแล้วนะคะก็เลยเอามาตั้ง พากันไปเล่นอยู่ใต้น้องหมาพากันไปเล่นอยู่ใต้นู้น น้องหมา เป็นห้องที่พวกเขาออกมาอยู่กันแล้ว สบายๆเลยนะคะแต่น้องๆทางห้องของฝั่งที่อของ ข้าวตังเนี่ยไม่ยอมมาอยู่ที่นี่กันเอามาแล้วก็กลับกันไม่ยอมมา นี่ใครจะมาดูน้ำไหลเร็วๆมาดูน้ำไหลนี่เร็วๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำไหลแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยน้ำซักผ้าไหลนี่ใครจะมาดูมามาเร็วๆไปไหนล่ะดวงเดือนดวงเดือนไปไหนลูกมา อ๋อกล้วยไข่ดูอยู่ลูกกล้วยไข่ดูใช่ไหมอ่ะกล้วยไข่ดูน้ำไหล <laughs> เด็กๆไม่เคยเห็นน้ำไหลดูดูดูเขานั่งดูน้ำไหลนี่นี่นี่ จ๋าจ๋าว่าไงลูกปังปังว่าไงคะ ปังปัง ข้าวหลาม พ่อใหญ่อยู่ฝั่งโน้นนะคะนั่นนั่นอยู่นั้นสบายดีกันนะคะมามาลูกมาจับมือจับมือค่ะลูก เออมาเร็วมาดูน้ำไหลกัน มาดูน้ำไหลกันเร็ว มา ข้าวเจ้าดูไหมข้าวเจ้าดูไหมใบเงินมาดูน้ำไหลลูกใบเงินมาดู ใบเงินมาดูน้ำไหล เห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นไหม น้ำไหล ซักผ้า ซักผ้าพวกเขานั่นแหละนะคะ เห็นน้องๆนอนกันแบบนี้ทุกคนก็ ยิ้มตามเลยเนาะเพราะน้องมีความสุขมากเลยนะคะ ความสุขของพวกเขา ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดูโฆษณาให้กับน้องๆด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะอย่าลืมนะคะถ้าไม่กดติดตามนะคะจะพลาดคลิปเวลาลงคลิปนะคะต้องกดติดตามนะคะดูโฆษณาให้กับน้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะอย่ากดข้ามนะห้ามกดข้ามนะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะห้ามกดข้ามนะ <laughs> อย่าลืมกดติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เอ้า มีการสู้พี่เขาอีก ตัวนิดเดียวแค่นี้สู้เขาเก่งกันเก่งจังเลยเนี่ยฮะใบเงิน เก่งจังเลยเราเนี่ยฮะจะเป็นตัวแสบในบ้านเลยยังไงเราตอนเนี้ยฮะ จะแสบในบ้านเลยใช่ไหม พระเจ้า ใบบุญก็วิ่ง ใบบุญอยู่ตรงนี้นะลูกเนาะพาลูกอยู่ตรงนี้แหละดีที่สุดแล้วลูก มีความสุขดี สนุกสนานร่าเริงพี่ต้มเอ้ย ใบบุญ <laughs> เขานึ่งทำอะไร ฮะ เขานึ่งทำอะไร มีการนั่งฉี่อีกจะโชคดีที่ตรงนี้เป็นแดดเนาะเป็นแดดแล้วก็กลิ่นไม่มีนะคะ ไม่มีกลิ่นแต่ก็เดี๋ยวฝนตกด้วยก็เดี๋ยวหรือที่รดน้ำต้นไม้มันก็ซะไปด้วยกันแหละมันก็แบบว่ากลิ่นก็จะไม่มีนะคะ ฝั่งโน้นทำอะไรกันฝั่งโน้นอ่ะทำอะไรกัน ฮะทำอะไรกันฝั่งโน้นอ่ะพี่โป้พี่โป้อยู่ฝั่งโน้น เด็กๆถ้าแม่ลุกมาเนี่ยเขาจะรู้กันหมดเลยนะน้องหมาเนี่ยถ้าแม่มาห้องนี้เขารู้กันหมดเลยนะตามมากันเต็มเลยนะคะ ตามมาดูกันเต็มเลย กบละกบ <laughs> อันแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามดูคลิปดูโฆษณาให้กับน้องๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ